ณ บ้านเลขที่ 1 หมู่ 1 ตำบลเหล่าแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายสมานแสนทวีสุข และนางคำพูนแสนทวีสุข ปัจจุบันสมรสกับนางอ่อนนิพาทองดี ประวัติด้านกีฬา ระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านเหล่าแดง ตำบลเหล่าแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จบจากโรงเรียนอารยศึกษา อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี และได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนจ่าอากาศ ปีพุทธศักราช 2526 ประวัติด้านกีฬา ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันชกมวยสากลสมัครเล่น รุ่นอายุไม่เกิน 50 กิโลกรัม กีฬา นักเรียนนักศึกษา จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2519 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงจากการแข่งขันกีฬาชกมวยสากลสมัครเล่น กีฬานักเรียนนักศึกษา อุบลราชเกม ปี 2520 และเป็นนักมวยไทยสมัครเล่น สังกัดค่ายมวยเสนาพิทักษ์ของจังหวัดอุบลราชธานีผ่านเวทีการชกมวยมาแล้วทั้งหมด 9 ครั้ง สถิติชนะ 4 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง ชนะน็อก 2 ครั้ง ในปัจจุบัน ท่านเป็นข้าราชการบำนาญและเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้า นักกีฬาวิ่งคบเพลิงท่านนั้นคือ เรืออากาศเอกนิรันดร์แสนทวีสุข ค่ะและตอนนี้นะคะสัญลักษณ์ของการแข่งขันภูนกแซวเกมครั้งที่ 31 นะคะก็ได้ลุกโชติช่วงอยู่ด้านหลังนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์นะคะอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะหลังจากเป็นสัญลักษณ์ของพิธีเปิด